สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงมาที่ nitiponclinic นะคะ มีปัญหาผิวหย่อนคล้อย ผิวไม่กระชับค่ะ รู้สึกผิวขาดคอลลาเจนมากเลย ก็เลยมาที่ nitiponclinic ค่ะ เห็นว่ามีโปรแกรมใหม่ค่ะ โปรแกรมมาแรงจะช่วย up ผิวให้ดูกระชับขึ้น ดูเด็กขึ้น มีคอลลาเจนมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ
สวัสดีค่ะ หมอหญิงนะคะ จาก nitiponclinic นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมใหม่นะคะ ชื่อว่าโปรแกรม haca นะคะ โปรแกรม haca เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการฉีดนะคะ ที่จะมีในเรื่องของตัว hyaluronic acid ช่วยในเรื่องของการเติมเต็มนะคะ ซึ่งผลลัพธ์นี้จะเห็นผลทันที อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนในเรื่องของมีสารกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อนะคะ ซึ่งสารตัวนี้ฉีดไปแล้วจะทำให้เกิดการสร้างเนื้อเยื่อในระยะยาว ซึ่งสามารถอยู่ได้นานถึง สอง ปีนะคะ วันนี้นะคะ คนไข้ก็มาเข้ารับบริการโปรแกรม haca นะคะ โดยคนไข้จะมีปัญหาในเรื่องของความหย่อนคล้อยของผิวที่ไม่ตึงในเรื่องของการขาดคอลลาเจนของผิวนะคะ มีขาด volume นะคะบริเวณหน้าแก้มนิดหน่อยกับบริเวณของกระดูกโหนกแก้มนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้หลังจากการฉีดนะคะ หนึ่ง เราจะเห็นได้ในทันทีในเรื่องของ volume ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งในโปรแกรม haca เราจะมี hyaluronic acid ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นี้ volume จะขึ้นทันทีนะคะ ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของสารกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อนั้น เราจะเห็นผลลัพธ์ได้อีกทีในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม อาทิตย์นะคะ เราจะค่อยๆเห็นว่าผิวมันค่อยๆแน่นขึ้นแล้วก็ firm ขึ้นนะคะ
หลังทำไปแล้วนะคะ รู้สึกผิวหน้ายกกระชับมากขึ้นค่ะ ลดความหย่อนคล้อย อัพผิวเด็กขึ้นค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ